ไม่เคยลืมรากเหง้าตัวเองแม้แต่งเศรษฐี บ้านอุ้มสิริยากร สอนลูกสาวปลูกผัก แต่ใช้ชีวิตในต่างแดนแบบพอเพียง อยู่ดีๆ ก็นึกถึงผู้หญิงมากความสามารถคนนี้ อุ้มสิริยากร พุกกะเวส แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแรงดึงดูดหรือระบบ เอ ไอ ที่อยู่ดีๆ ภาพในอินสตาแกรมของอุ้มสิริยากรก็เด้งขึ้นมาในฟีดหน้าจอมือถือ ภาพแรกที่เห็นหลังจากภาพของเธอเลือนหายไปจากความทรงจำระยะหนึ่ง นั่นคือภาพหญิงสาวคนสวยคนเดิม ที่อายุอาจจะเพิ่มขึ้น ยืนถือเส้นเปียกระเทียม ยืนยิ้มกว้าง ทำให้เราเริ่มนึกถึงอดีตนักแสดงสาวคนนี้โดยเฉพาะบทแม่พลอยจากละครอมตะอย่างสี่แผ่นดิน นอกจากนั้นยังมีละครและภาพยนตร์ต่างๆที่เธอเคยฝากผลงานไว้ อย่างที่ทราบกันดีว่าเธอไม่ใช่เพียงนักแสดง แต่เธอยังเป็นนักเขียน นักแปล มีผลงานเขียนออกมาแล้วหลายๆเล่ม แต่ปัจจุบันเธอเป็นภรรยาของคริสโตเฟอร์มาร์ควอตสามีชาวอเมริกัน และเป็นคุณแม่ลูกสองของน้องเมตตาและน้องอนิคา ที่ย้ายไปใช้ชีวิตครอบครัวแบบเรียบง่ายที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐออริกอนสหรัฐอเมริกา ถึงวันนี้ก็เกือบเกือบสิบปีแล้ว ชีวิตเรียบง่ายที่เราเห็นผ่านอินสตาแกรมนั้นสะท้อนผ่านกิจกรรม และการใช้ชีวิตกับครอบครัว ทั้งตัดกระโปรงใส่เอง และยังมีไอเดียจะตัดกระโปรงให้ลูกสาวทั้งสองใส่ร่วมกันเป็นทีม หรือแม้กระทั่งการทำพิซซ่าโฮมเมด เห็นแล้วน้ำลายไหล ยังไม่รวมถึงขนมปังที่ทำจากเชื้อขนมปังหมักเอง หรือแม้กระทั่งการปลูกผักไว้รับประทานเอง แถมยังเป็นพื้นที่เรียนรู้ให้กับลูกๆทั้งสองด้วย แม้จะใช้ชีวิตในต่างแดนกับครอบครัว สำหรับอุ้มสิริยากร อดีตนางเอกดัง และได้เป็นคนถือสัญชาติอเมริกันไปแล้ว แต่ดำรงชีวิตแบบพอเพียงด้วยการทำอาหารเอง ปลูกผักกินเอง แบบพอเพียงตามรอยพ่อ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ทำเอาแฟนๆปลื้มและรักเธอเข้าไปใหญ่ อุ้มสิริยากร พุกกะเวส อดีตนางเอกที่โด่งดังจากละครเรื่อง สี่แผ่นดิน กับภาพปัจจุบันในวัย สี่สิบห้า ปี พาอัปเดตภาพปัจจุบันของอุ้มสิริยากร พุกกะเวส อดีตนางเอกชื่อดัง ที่มีผลงานการแสดงที่โด่งดังมากมายเช่น สามใบไม่เถา ดาวเรือง อาญารัก มนรักทรานซิสเตอร์ และสี่แผ่นดิน หลังจากที่ถอนตัวออกจากวงการบันเทิงอย่างถาวร เธอได้ใช้ชีวิตกับสามีและลูกๆที่อเมริกา หันหลังให้วงการบันเทิงถาวร สำหรับอุ้มสิริยากร พุกกะเวส ที่เคยฝากผลงานเอาไว้เช่น สามใบไม่เถา อาญารัก ลูกทาส สี่แผ่นดิน เนื่องจากในปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสี่ สาวอุ้มได้แต่งงานกับหนุ่มชาวต่างชาตินามว่าคริสโตเฟอร์ โดยปัจจุบันมีลูกด้วยกันสองคน คือน้องเมตตาและน้องอนีคา และใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา วันนี้เผือกขอนำภาพปัจจุบันของเจ้าตัวมาให้ชมกัน แต่ดูแล้วเหมือนจะผอมผิดหูผิดตาไปสักหน่อย พอภาพชินตาสมัยอยู่ในวงการนั้น เธอออกจะเป็นสาวอวบ แก้มป่องหน้าหยิกเลยล่ะ อุ้ม สิริยากร เตรียมหันหลังให้วงการถาวร ใช้ชีวิตแม่บ้านที่อเมริกา หลังแต่งงานฟ้าแลบไปเมื่อช่วงปลายปี ห้าสี่ ที่ผ่านมา กับหวานใจชาวอเมริกันนามว่าคริสโตเฟอร์มาควอต